สบายดีพี่น้อง นี่ก็ลูกสาวข่อยซื้อเป็ดมาเลี้ยงสังสรรค์กันเด้อนางอ้น ปิ้งเป็ด เป็ดผู้ตัวบักใหญ่ ปิ้งเป็ดกินกัน ทางนั้นคือสิเฮ็ดเลือดแปงเนาะ นางอ้นน้อย
ล้างผักไปทาง ล้างผัก
เออ คือสิเฮ็ดเลือดแปงเป็ด เฮ็ดลาบแน่บ่ หรือว่า
ลาบแน่
เออ เฮ็ดลาบแน่
เลือดแปงแน่ เฮ็ดปิ้งแน่
ปิ้งแน่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ลาบแน่ เลือดแปงแน่ ปิ้งแน่ กินสังสรรค์กันลูกหลาน บ่ได้มีไผดอกพี่น้องเอ้ย คนในครอบครัวนี่แหละ สังสรรค์กัน สาวหล้า ลูกสาวกลาง
สบายดีเด้อ เอฟซีทุกคน
<laughs> โทน ลูกสาวกลาง นางมน
จ้า จ้า จ้า
<laughs> มาหน้าน้อยก็เขาอยู่นำเอื้อยเพิ่นอยู่ในเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ จ้าเอ ป้า แต่โฟนดาราน้อย ดาราน้อย โฟนพระเอกน้อย ผู้พระเอกน้อยก็ผู้ไปละผู้ อ้าเจ้า พาน้องลินอยู่ในห้องนี่แหละลูก ก็ไป เออ เข้าไป ลินนำเอื้อยไป อยู่นำเอื้อยเด้อลูกเด้อ พากินนมลูกเด้อ เออ โฟนดาราน้อย ดาราน้อยข่อย
เอาน้องเข้ามาลูก
ไปเอาอาตาเมกเข้ามาลูก
โดด โดด
เขาอยู่ห้องโดด อึม เออ ไป ไปอยู่นำเอื้อยกินนมไป อันนี้ก็นึ่งข้าวเนาะ นึ่งมวยก็ยังได้สิกเนาะ นึ่งมวยก็ไม่ก็นั่นขินเอา จ้าเอ ออโต้ เออ
สบายดี
ออโต้คนหล่อ เฮ็ดหยังอะนะ ฮะ
ขาดหา
เออ ตีหน้าพ่อบ่นั่นวะ หึ มาเบิ่งอาหารการกินพี่น้อง ปิ้งเป็ด ลาบเป็ด เลือดแปงเป็ด สาวเขาจัดโอ้ ตาแซ่บบ่ <laughs> มาแล้วกินเป็ดอยู่นะ นางมนมานี่ ต้องมีเป็ด ต้องมีการ
อ้าวเว้ยเนาะ
เกลือสายขึ้น
ของดีๆแหละเนาะ เออ ใครจะมากินแต่แจ่วปลาแดก
มายามใดกินเป็ด
มาไปพุ่นก็ยังกินของดี
ทางพี่ก็ยังปิ้งอยู่ ยังบ่สุกหมดพี่
อาหารอร่อยอร่อย
เป็ดตัวบักใหญ่ เป็ดผู้ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย บักหลายๆเนี่ย ตัวหนึ่ง 200,000
One, two, three, four
เอาโตน้อย
ไปพี่น้อง
พี่น้องสบายดี
เอาโตน้อย กินข้าวบ่โตน้อย เฒ่าบอนเพิ่นไปไสเนาะ เฒ่าบอนเนาะ
กินข้าว กินข้าว สบายดีจ้า กินข้าวทุกคน
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวสามัคคี กินข้าวสามัคคี
จกมาใส่
ลูกหลานมาตุ้มโฮมกันกะ เอิ้นกันมากินสามัคคีกันเนาะพี่น้องอบอุ่นครอบครัวอบอุ่น
ก็มีกันอยู่แค่นี้
มีกันส่ำนี้
มีส่ำนี้เลยเนาะ
บ่ได้มีหยังหลวงหลาย ก็แค่นี้เอื้อยน้อง
แม่น้อยเพิ่นก็ยากแขกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิว่า
เออ เพิ่นมีแขกมาเฮือนเพิ่น
มาเฮือนคือกัน ก็เลยบ่ได้มากินนำซ้ำ
เพิ่นมีแขกมาเฮือนเพิ่น แม่น้อยก็เลยบ่ได้มา บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็กิน อ่ะ กิน กิน พากันกิน
สบายดีเด้อ ทั้งสองช่อง
เอาโตน้อยนี่กินหยัง เอาโตน้อยนี่ ยำเป็นอยู่บ่ ยำแหลบๆ นะ
ต้มน้อยเดียว
ฮะ
บ่ได้ต้มเลย มดมันแห้ว
เอาชุกคือบ่ลวก
ป้อนยังฮะ
เอ้า มันได้เวลา
กูบ่กินดอกสัก กูนึกว่าลวก
เผา
กูว่าความแห้งอะลิ
ป้อนข้าว
กูบอกว่าให้ลวก
เออ เผาแซ่บนี่ ดอกอันนี้นะ เผาแซ่บ
จักหน่อย
กะปิเด้อ
เผาแล้วมันสิหอมกว่าลวก ดอกกระเดานะ
น้อง
นะพี่น้อง
เผ็ดแดง หมากเผ็ดบ่เผ็ดแดงนะ
แม่มอนก็กินหลังกล้อง
อ่ะ หมากเผ็ดเผ็ด
อ่ะ กินนำกัน ใผจะเบิ่งช่องใดก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สองช่องประสานกัน แซ่บ
หวดไปเลยกำไรมาอุ่น
แซ่บไปเลยลาบเป็ด
แซ่บไป
กะปิ
ลาบเป็ดแซ่บ
เฮ้ย จะเสิร์ฟอีกจอกหนึ่งเหรอแม่ เสิร์ฟ เสิร์ฟเปียเลย
เสิร์ฟไอ้ไผ
เต้
บ่กินเหล้าอ่ะ แต่ละนั่งอยู่รถอ่ะ
แล้วนั่งกินนั่ง
ป้าจะเฮ็ดอีหยังอุ่นอย่าเว้า
ลูกตัวไปไสอ้น
ไปเล่น
คลอง
จมปิ้งไว้ให้มันก็ได้
มันเมือเฮือนบ่ หรือไปไส เออ เฮือนแม่น้อย เล่นเฮือนแม่น้อยนำนางทอง เป็ดนี่ก็แซ่บมันอยู่เด้ เป็ดนี่ก็ได้
สิบ่หิวปานใด พอกินกับเอื้อยเพิ่นนี่นางลุง ทอดไข่
พอกินเดียว 200,000 เลือดแป้ง ลาบกับบักหลาย
ปิ้งกับบักหลาย
พอซื้อ พอซื้อ
พอซื้อ
คุ้ม คุ้ม คุ้มมน
โลเท่าไหร่เขาขาย
ข้อยเลี้ยงเบิ่ง ได้กินเบิ่งตั้งสองครอบครัวเนาะ
เขาไม่ได้ขายเป็นโล เขาขายเป็นโต
โตละ 200,000
โต 200,000
ชิ้นก็หลาย
200,000 กับ 300 กว่าบาท แม่นบ่
โอ้ ล่ำละพุ้น กินข้าวร้องเพลงนำเด้อหลานข่อยพี่น้อง
มน คันแม่นว่าข่อยพาจะไปนั่งฮ้านนี่ บ่ได้อยู่ 500,000 นี่
พอบ่อิ่มจ้ะ
นั่นแหละ นั่นเฮานั่งกินปิ้งแบ้ได้ยัง 300,000
300,000 ปลายแล้ว กินปิ้งแบ้บ้านนี่
ซื้อเป็ดมากินดีกว่า
เขาเฮ็ดน้อยเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ปิ้งแบ้เนาะ
ผัดจากอันนั้นได้บรรยากาศเลยนะแม่เนาะ
แม่นไปได้บรรยากาศ
เอา
เปลี่ยนมุมถ่าย
เขาเฮ็ดน้อยกว่าอันอยู่อันบนทหารเฮ็ดยังหลายกว่าเนาะ 50,000 เนาะ
เขาปิ้งแหมแหมอีกเนาะแม่
มื้อเขาไปกินมื้อนั้นได้แซ่บฮะนะ
แซ่บ
อันนี้ปิ้งบ่แหม
ง่ายมากเด้อ หั่นน้อยๆ อยู่
แม่นบ่
หั่นน้อยๆได้ไหม
หั่น
ญาติมาแต่พุ่นล่ะ
หั่นตัวไหน
เขาเปิดใหม่เนอะ
เอาเอา
อันนี้จาน55พุ่นเด้อค่ะเมื่อวานเฮากินร้านนี่ค่ะ
กัน50เนาะ
เป็นกระโต
หั่นน่ะเนาะ
ต้นนั้นน่ะ50
มาไปเลย
ไป
คนว่าเป็นกระโตได้แม่ก็ได้แม่เลยเนาะ
กินอะไร
อ่ะพี่น้องเอ้ยกินข้าวเลยพี่น้องเด้อ
กินข้าวเด้อ
ญาติพี่น้องโฮมกันเนาะพี่น้องเนาะ
ปกติ
แซ่บๆเด้อลาบเป็ด
ขากล่องน้อยจะอยู่ไสตั้งนี่ก็ได้ไหม
อยู่ละ
เอาเด้อเด้อขอคอยสิสดเลือดแปลงโซ่ชุมเจ้า
อ้นบักพริกหน่วยจักหน่วยแน่
บ่อยู่
สดเลือดแปลงโซ่ FC
เพชรดูหาจากจำมันจะกินกับอันนี้
อืม
ลาบใส่
เอาบัวไปมน
แซ่บเนาะลาบใส่มะกอกแซ่บเนาะ
แซ่บบ่น่ะ
อืม
ยอดเนาะ
ปิ้งก็แซ่บลาบก็แซ่บ
ปิ้งก็แซ่บ
แซ่บบ่อ้นสดคักแท้
ซึ่งทำให้พอดีบ่หวานบ่เค็ม
สดเลือดแป้งคักแท้
เอาเบิ่งท้องบ่มีหยัง
เบิ่งสองผู้เมียกินเลือดเด้อพี่น้อง
เอือบปิ้งอย่าเอือบหวานหวานแล้วบ่แซ่บ
แม่มอนบ่กิน
เป็นไรคะเอือบ
กินเลือดบ่ได้
แซ่บทำนี่พอดีเอาเค็มนิดหน่อยพอดี
คันเขาถามบ่าเฮ็ดได้ยังกินได้เฮ็ดได้ยังกินลงบ่ขี้เดียดบ่บ่ปวดหากบ่มันขึ้นกับผู้มักเด้อพี่น้องของแซ่บขึ้นกับผู้มัก
คนไทยก็จะกินซอยจุกอะไรอะไรเขาเห็ด
ของกินอยู่กับผู้มักของขักอยู่กับผู้กินมักไผมักมันบ่ว่ากัน
ปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอน
ผู้มักก็แซ่บผู้บ่มักก็บ่กิน
อีแม่แฟนเจ้าน่ะบังข่อยข่อยกินอ่างแล้วก็ได้นี่ใกล้ๆนั่นนี่รถกินก็ได้
เขาเบิ่งเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บก็คืออันกินมะเขือดิบกะปิ
แซ่บอยู่มักพริกกับบ่เผ็ดปานใดนี่พอกิน
บ่มีถั่วดินใส่บ่ค่ะ
บ่แม่น
มีถั่วดินโหยคักปะหยัง
บ่มีก็ขักคือกันนี่
เปิดร้านขายอยู่
อันแรกข่อยจะขายกับนางอ้นนะ
เปิดร้านขายปิ้งเป็ดเลือดแป้งเป็ด
ถือลอตเตอรี่ก็เนาะอ้นเนาะเฮาขายเนาะ
เย็นเลย
ถือนะได้บ่เคยซื้อ
โคนล่ำเลย
เอาเบียร์ก่อนเนาะ
ร้านเขาล่ำเลยคักเลยได้อุ่นผลเลยนะ
มันบ่แอบเนาะ
นั่นนี่ไม่ได้เลยนั่นนี่
หูมัน
แต่น่าเล่นนะดีใจ
นั่นน่ะมันคือแม่มันแท้ๆมันบุญมีเดี๋ยวนี้เอาโตะนี่หาคือแม่ ยิ่งกูชายคือแม่บุญนี้
ผู้ชายคือพ่อผู้หญิงคือแม่
แซ่บ
เออ ผู้ชายคือแม่ผู้หญิงคือพ่อ
คอยเอิ้นถูกแล้ว
คุณ
อีมานาเยอะสะ
มันน่าน่ะไปพ่อไปแม่ไปหมดสอง
รุ่นค่ะ
ใหญ่มากเลยคือแม่
ครับมัน
บัดใหญ่มันออกมันๆคือข่อยเด้อ ข่อยเบิ่งคักอยู่เลย
อืม
ตอนน้อยๆนะ
ไปพอแน่
ไปเอาหูบน้อยอะมันแทะกับมันนะ
มัน
แซ่บ
คือพอให้ก็แม่ เอาเพชรแดงเอามา
คักนะข่อยเฮ็ดให้กล้องนี่แม่น
เพชรที่มันบ่ได้เพชรนะ
ข่อยบ่ได้กินข้าวแล้วข่อยกินแต่เลือดข่อยอยากกินเลือด
กระสือวะ
อืม
ลิ้นยาว
เป็นกระสือ
ลิ้นยาว
อืม
ลิ้นไผบ่ยาวบ่คามเนี่ย
อืม
อืมอืม น้อยเฮ็ดยาวกระตามไปไหม
ดึกๆยำตีนนี่เด้อสูถ้ายังบ่ได้นอนง่าย
ยำตีนอีก
อืม
มาแล้ว
กับแก้มเนาะ
แม่นไม่ได้ว่าพักกลางถ่ายกลางเสียว
อืม
มีแต่หอมป้อม
มันป้อมก็ได้คือกันอ่ะ
ของป้อมเขาลุกมาแต่เฮือนเขาบัวเขามาแต่เฮือน
เอาไปซะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอยู่เลย
พักกลางสาย
อ้างหลายจังเลยสิว่ามึงกระเดาออกอะไรอีนี่ว่าสิ
<laughs>
แซ่บ เอาคืนเลยได้คืนเลยได้บัดนี้
โอเคเนาะพี่น้อง บาย